สวัสดีครับ สวัสดีตอนตี 2ครับ <laughs> จากคลิปที่แล้วครับ ว่าฝนจะตกหิมะจะลง ตอนนี้ก็มองไม่เห็นอีหยังแล้วครับ แต่ฝนบ่แห้งนะครับฝน แบบลิ้นแบบลิ้นปล่อยๆแบบนี่ครับได้ยินเสียงฝนมาครับบนหลังคาเนี่ย แต่คอกทั้งคนก็มองบ่เห็นแล้ว นี่ครับขนาดในคอกนี่มองเจนในคอกเป็นสิไปไรงัวมุมผุดยังบ่รู้ว่ามีงัวบ่มีงัวเนี่ยครับทั้งหมดเดี๋ยวไปนั่งเป็นเปิดๆอยู่ครับ แต่ผมเดี๋ยวเบิ่งตาเป้าน่าจะ <laughs> พูดเขาอยู่มุมผุดเป็นมีงัวนอนอยู่ตัวนึงครับแต่ในกล่องเดียวบ่เห็นดอกนี่ครับอยู่มุมเดี๋ยวรอเสานี่ นอนอยู่ตัวนึง เราต้องไปไล่ครับ ครับเป็นสภาพอากาศ ลมมาทั้งนี้แหละครับลมมาทั้งมุมนี่แหละมุม4 องศาครับตอนนี้ โทรศัพท์ผู้รู้ว่าโทรศัพท์สั่นป่ะครับตอนนี้มือสั่นอยู่ <laughs> เอ๊ะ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  ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ไฟหลอดไกลๆหมดครับ เป็นบ้านคนไทย ตอนนี้ตี 2ครับมาเอางัวไปเรียดว่ามันตี 2ดีแล้วครับตี 1:45เราจะเริ่มรีดตี 2กันนะครับ เห็นแต่เงาเหรอครับ <laughs> โอ้ มือครับมือกับ ปวดมือเลยตอนนี้ โอ้ลมมาแห้งครับ เบิ่งผ่านหลอดไฟเหรอครับนี่เป็นไอหมอกไอยังมา ครับอยู่อย่างเดียว ไปครับเฝ้าไล่ดีกว่า เฝ้าไล่เฝ้าไปพิงไฟ ใครอยู่ครับมันอยู่ข้างในบ่ได้อยู่ข้างนอก เหตุงานข้างนอกอยู่โอ้ย โอ้ครับอยากกระเม็ด อยากให้ <laughs> พ่อเห็นสภาพครับได้ยางกับจิล่มครับล่มตอนนี้ ล่มสิพัดไปน้ำ โอ้โหตกแต่ครับหิมะจะได้ก็ล่มเย็นครับเย็นขนาดนี้4 องศาครับ เฮ้ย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  เอ๊ะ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 ง่วงกับไปย่างออกไปครับเพราะว่ามันกลัวฝนข้างนอกมันตื่นฝน เดี๋ยวเปิดแฟลชครับเปิดแฟลช โอ้เปิดแฟลชยังเห็นหมอกครับ เอ๊ะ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  ว่าอยากย่างกันหลังว่ากันเลย เฮ้ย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  เอ๊ะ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  นะครับ อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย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  ตัวข้างหน้าว่าข้างยางพวกข้างหลังก็จะว่างยางได้ครับว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วก็มันก็เปียกฝนเนาะมันก็บอกยางให้คนนี่แหละ ฝนอย่างเราก็ลงครับทั้งลมทั้งหมอกทั้งไข่อย่างคนละเต็มอยู่ผม โอ้ยครับสุดยอดเลย คันคนเหตุงานสวนมันก็จะนอนครับพวกนี้ จะลำบากในช่วงนี้แหละครับนี่ ช่วงตรงนี้ไม่มีหลังคาครับ ถ้าต้องเฝ้าไอ้ง้อไปฮอดมันกันแต่ก็แล่นไปถ้าจะเขาหลังเขาจะเขาแล่นไปใต้หลังคาครับตอนนั้น นี่ครับคันลมมากก็จะไปพื้นทางเดียวไป แต่ว่าไม่ ไปครับฝนตกฝนตกครับไปแล้วครับแล่นแล่นแล่น เอ๊ะ ไล่แห้งไปนะครับเดี๋ยวง้อล่มอีกง้อล่มก็ทิ้งยากกันอีก มาครับมือเย็นครับมือเย็นแห้ง นี่แหละครับหนึ่งเหตุผลเป็นอย่างฟาร์มงัวคือได้เงินคงที่ <laughs> มันก็ได้เฮ็ดคือเก่าครับฝนตกก็ลงฝนตกฝนลงก็เลยเฮ็ดคือเก่า คือมันเป็นงานที่จัดกะไว้แล้วครับคันผู้ใดขาดงานกะนั่นไปมันก็ต้องสับงานกันไปแบบ ใช่แล้วครับ คือแต่อาทิตย์คันว่างบล็อกไว้เรียบร้อยนะครับว่าผู้นี้ต้องเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดกะนี้เฮ็ดรีดตอนนี้จังซี่ไหมครับ คันผู้นึงขาดผู้นึงป่วยมันต้องแจ้งกันก่อนนะครับ เออ โอ้เย็นครับเย็นมือแข็งมือแข็งครับมือแข็ง คุณครับเบิ่งเลือด เบิ่งเลือด <laughs> บีบปึ๊บ ผู้โรงเรียนจะได้ปิดประตูไว้ครับผมนะ โอกาสที่หิมะจะตกมันก็ต้องฝนอย่างสี่ครับฝนแบบนี้สักมือหนึ่งหรือสองมือครับโอกาสตกแต่มือขึ้นก้อนผมถ่ายคลิปนะนั่นนะครับ ผมถ่ายคลิปล่าสุด กัดหลังจากถ่ายปุ๊บตกเลยนะครับนั่นผมไปร้านค้ามาแล้วก็ตกเลย เฮ้ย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  ฮิว อ่ะครับเดี๋ยวเจอกันไหมเดี๋ยวเจอกันไหมครับเดี๋ยวเจอกันไหม เดี๋ยวถ้ามันตกอีหลีผมจะถ่ายบ้างไหมครับ คลิปนี้กะจะเอางัวขึ้นไปนะครับขึ้นไปนี่ขึ้นไปข้างโรงเรียนข้างบนครับ ต้องไปเปิดไฟมื้อนี้คิดว่าต้องไปเปิดน้ำร้อนแช่มือครับ ก็เย็นแห้งครับเย็นสุดๆเลยตอนนี้ เย็นก็ต้องหิมะตกครับ ไปแล้วครับไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับขึ้นไปคนละงัวไปเรียด